นะครับพาท่านไปชมมวยคู่แรกของศึกซุปเปอร์ไฟท์วันนี้ครับออสการ์มาสเตอร์ทอดดี้ปะทะกับอินทนนท์ศึกชั่วโมง
ดูสถิติข้อมูลครับ ยี่สิบเอ็ด ปีกับ สามสิบสอง ปีครับ ส่วนสูงครับ ออสการ์สูงกว่า ห้า เซนติเมตรครับ น้ำหนักเท่ากัน หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ ออสการ์ชนะ สิบเอ็ด ครั้งครับ อินทนนท์ชนะ สามสิบเอ็ด ครั้งครับ ก็ต้องบอกว่าสถิติประสบการณ์บนเวทีครับ ทางด้านของอินทนนท์ครับ ได้เปรียบกว่าชัดเจนเลยครับ เคยผ่านการชิงแชมป์โลกในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของสมาคมโลก ดับเบิลยู บี ซี มาแล้วครับ กับโคอิโคโนะครับ คุณสาชัย
เดินทางไปชกกับโคอิโคโนะนะครับสู้กับโคอิโคโนะได้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวสำหรับอินทนนท์ศึกชั่วโมง
เป็น
นี่มาเจอดาวรุ่งออสการ์ประเดิมซูเปอร์ไฟท์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ก็นี่เป็นการประเดิมนัดแรกของของ Galaxy Boxing Promotion ครับกับทางช่องวันหมายเลข
ครับ
สามสิบเอ็ด ครับวันนี้เปิดตัวเป็นซูเปอร์ไฟท์ครับ หลังจากรายการนี้ครับเดือนหน้าครับก็จะมี The Fighter ล่าฝันบัลลังก์โลกครับ
ใช่ครับ
ประเดิมกันในวันเสาร์ที่ห้า
รายการที่รอคอยกัน
ตุลาคมครับ ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์น่าติดตามมากๆครับสำหรับ The Fighter ล่าฝันบัลลังก์โลกครับ
ตอนนี้เรามาดูซูเปอร์ไฟท์กันก่อนนะครับ เอาแล้วครับเริ่มออกหมัดแล้วทางด้านออสการ์ มาหมัดหน้าครับออกตลอด อินทนนท์นี่ก็เก๋า
เป็น มวยซ้ายกับขวาครับ อินทนนท์นี่มวยซ้ายนะครับ จากสกลนครครับ ส่วนออสการ์นี่ขวาจากร้อยเอ็ดครับ เกิดที่ร้อยเอ็ดแต่ว่ามาโตมาอยู่ที่สมุทรปราการครับ อ้าวครับ
เอาแล้วครับปล่อยเกมบูแล้วอินทนนท์ มายัง
ไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับ ออสการ์ระยะหลังนี่ดีขึ้นมาแบบถนัดตาเลยครับ ฟอร์มการชก แล้วก็ความมั่นใจครับ
เฮ้ยอินทนนท์ใช้ความแข็งแกร่งครับเอาโดนขวา เอาแล้วครับ
เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทยครับ New Suzuki Ciaz ครับ จี แอล Plus More to Discovery ครับ More to Discover ครับ บริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดครับ
วันนี้ผมสายชัยผลชีวินนะครับทำพิธีบรรยายคู่กับคุณอัครพลอยู่พันเงาะคู่คู่ขวัญนี่ก็อาจจะ ได้ยินกันหลายที่หน่อยนะฮะ
ครับ เอาละครับ ก็เป็น คู่ขวัญของวงการมวยสากลอาชีพนะครับ มีมวยสากลที่ไหนเราก็พร้อมจะเสิร์ฟความมันแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับ การชกให้แฟนมวยได้รับชมกันครับ วันนี้ครับช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ ศึกซุปเปอร์ไฟท์ครับประเดิม ของ Galaxy Boxing Promotion ครับ โดยโปรโมเตอร์ไฟแรงครับ คุณเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ครับ
นี่ดูกันแล้วฟอร์มของ ออสการ์ผมดูแล้วคิดถึงออสการ์จริงๆนะต้องเขาต้องดูเทปออสการ์แล้วก็ ลอกสไตล์การชกมาแน่เลย
ก็สไตล์การชกของออสการ์ที่เห็นแบบนี้ครับ basic ทักษะค่อนข้างดี เพราะว่ามีเทรนเนอร์อย่างมาสเตอร์ทอดดี้ครับ เป็นคนไทยที่เคยเทรนเนอร์ให้กับทางด้านเฮกเตอร์โคมาเซนนะครับแซฟยูด้าเลมอนบูสเตอร์ แล้วก็ไมค์ไทสันมาแล้วครับทางด้านของมาสเตอร์ทอดดี้ที่เป็น
อยู่ที่ลาสเวกัสนะฮะ
เป็นผู้จัดการของเป็นผู้จัดการของออสการ์ครับ
รถดี
ต้องดูครับเด็กคนนี้มีอนาคตมากๆครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนมวยหลายคนอาจจะไม่เคยได้เห็นครับ วันนี้นี่ได้เห็นเต็มตาแล้วครับ
วันนี้ถ้าเห็นก็จะมีชอบบ้างนะสำหรับท่านที่ชอบมวยจังหวะฝีมือนะโอ้โห
อ้าวโอ้ยโอ้ย
เอาแล้ว
โดน โดนล้วงท้องเข้าไปทำท่าจะตัวแข็งครับอินทนนท์แม่แต่ว่ายังมีสนับสนุนครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับเพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทย New Suzuki ซี เอส จี แอล Plus ครับ More to Discover ครับบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยเกษตรกรยุคใหม่เลือกใช้ปุ๋ยตากระต่ายเจียไต่รับประกันคุณภาพได้ๆครับนิสสันนาวาร่าใหม่ฮิจิบังราเมงครับ
โอ้โหความมันนี่ ตลอดเวลาเลยนะครับทุกยกใส่กันตลอด
นี่ครับ
ไม่มีมาติชชิ่ง
ตู่ต้นต้นนี่อินทนนท์เดินใส่ก่อนแล้วครับพละกำลังดีครับได้น้ำมา แต่ว่าออสการ์นี่สเต็ปเท้า footwork จังหวะสองทำได้ดีมากครับคุณสารชัย
ครับ
ตู่ครับหลวงทอง
สเต็ปเท้าเขาไม่เหมือนนักมวยไทยทั่วไปนะ สเต็ปเท้าที่ถูกต้องแล้วก็หมุนออกซ้ายขวา
แม่
พลิกหลบหมัดได้เลย
หลายคนนี่อาจจะมองว่าออสการ์นี่ลูกครึ่งหรือเปล่านี่ไทยแท้ชั่นครับแล้วก็ขอบคุณเดอะบาซ่ารัชดาพิเศษขอบคุณโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทยตามต่อครับยกที่สี่ครับคุณสารชัย
เอาแล้วครับตอนนี้อินทนนท์ หันมาเดินบ้าง ล่างสลับบนไปเรื่อย
ต้นๆแล้วครับแม่ได้น้ำได้พักครับออกมานี่ค่อนข้างที่จะคึกแล้วครับอินทนนท์ สามสิบสองปีครับจากสกลนคร ชิงแชมป์โลกมาแล้วครับ โอ พี วี เอฟ ก็ชิงมาแล้วครับ สถาบันย่อยสถาบันหลักนี่ผ่านมาหมดแล้วครับทางด้านของอินทนนท์แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จครับ
จริงๆอายุสามสิบสองนี่ถือว่าไม่มากอะไรนะครับ
ดูครับขยับเดินซ้ายครับ ขวา หน้าตานี่แดงปลีเลยครับทางด้านของอินทนนท์ครับโดนขวาตรงของออสการ์เข้าไปครับ ดูครับจิ้มขวาตรงได้แม่นครับ
ตอนนี้เป็นอินทนนท์สาย
พยายามเร่งครับเน้นลำตัวล่างสลับบนอ้าวแล้วครับโดนเหมือนกัน
อ้าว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  โดนแล้วอ้าวแหมทำท่าขู่เชื้อเชิญเชื้อเชิญอ้าว
โอ้โหจังหวะนี้ครับแม่เสียหลักล้มลงไปเองครับอินทนนท์
แหม
เป็นทีมงานของ Galaxy Boxing Promotion เลยครับ
ครับ
นี่เป็นศึกสายเลือดจริงๆครับทางอินทนนท์เองก็หวังที่จะชนะเช่นเดียวกันครับแชแม้เดินมาติวเข้มที่มุมเองแล้วครับเมื่อสักครู่
ของออสการ์นี่ก็มาสเตอร์ทอดดี้มาเองเลยจากลาสเวกัสนะฮะ
เอาละครับต้นยก
บ้านแกอยู่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา
ต้นยกนี่อินทนนท์มักจะทำได้ดีครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทยครับ เอาครับอินทนนท์
เอาเอาอีกแล้ว
แม่พลังฮึดสู้ฮึดสู้จริงๆครับอินทนนท์ดูครับจิ้มซ้ายล้วงลำตัวก่อนเลยครับ
เอาอีกแล้ว โอ้ย แม่ ดูจะออกหมัดได้น้ำได้เนื้อกว่าด้วยอินทนนท์
ก็ลำหักลำโค่นครับความหนักความแรงนี่อยู่ที่อินทนนท์แล้วครับ
แต่ออสการ์เนี่ยจิ้มแม่นจิ้มเข้าไป
ชกแบบฉับฉวยดีครับออสการ์แต่ต้องดูครับการยืนระยะครับ
ดูความทนทานด้วย
ความอึดความแข็งแกร่งจะเป็นอย่างไรครับพอโดน
โอ้ยโดนลำตัวแล้ว
โดนนวดลำตัวหนักๆเข้าไปนี่ช็อตหรือเปล่าต้องดูแล้วครับ ยกนี้ยกที่ห้าครึ่งทางแล้วครับคู่นี้กำหนดไว้สิบยกนะครับ
อินทนนท์ตอนนี้มีโยกแล้วนะ มีโยกแล้วครับ
ดูครับแม่ใช่ไหมมาที่มุมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกำลังใจครับอินทนนท์
ก็ดูจากฟอร์มชกวันนี้นะยังหากินได้สบายนะครับอินทนนท์
เอาละครับ
สามารถไปหากินชิง โอ พี บี เอฟ ชิงอะไรพวกนี้ได้อีก
ออสการ์ครับยืนใกล้ๆแล้วครับมวยซ้ายกับขวาใกล้ๆแบบนี้ต้องระวังศีรษะครับ อู้ นี่ครับจังหวะโดนก็โดนเหมือนกันครับ
โอ้ย
เอาครับเน้นลำตัว
อ้าวโดนลำตัวจะเป่าปากครับ ออสการ์ หมดไม่ได้แล้วออสการ์
ไปแผ่วไปออกอาการให้
อ้าวโดน
รุ่นพี่เห็นไม่ได้เอาครับแม่จังหวะโต้นี่มาเป็นชุดเหมือนกัน ดูครับจิ้มขวา ขวาออสการ์นี่ออกได้เร็วแล้วก็แม่นยำครับค่อนข้างคมครับแต่ว่ายังยังไม่หนักพอที่จะส่งร่างของอินทนนท์ลงไปได้ครับ ขณะที่อินทนนท์นี่พยายามเคาะลำตัวก่อนครับ
เนี่ยครับขวางออสการ์เนี่ยหยุดไม่อยู่นะ
ดู นะครับมาเป็นชุด
ดูครับดุยถนนมาเป็นชุด
มาเป็นชุดนี่ครับโอ้โหเดินขู่ชุดนี้ครับ
โอ้ย
แหมออสการ์ระบบหายใจก็ดูเหมือนจะมีปัญหาพอเหมือนกันครับ
อ้าว ฮะ เริ่มระบบหายใจมีปัญหาแล้วเหมือนกัน
เริ่มมีปัญหาเหมือนกันครับนี่แหละครับเจอกระดูกกลัดมันแบบนี้ครับระบบหายใจต้องดูแล้วครับ
โอ้ยอัปเปอร์คัต
โอ้ย งัดขวาสวยครับ ดูมาเป็นชุดครับ
โอ้วันนี้หมัดหมัดหลากหลายจริงๆนะครับอินทนนท์
เป็นบันไดที่ค่อนข้างชันเลยทีเดียวครับสำหรับออสการ์ครับต้องดูครับจะก้าวผ่านไปได้หรือไม่ครับ มาถึงตรงนี้ครึ่งทางครับ จิ้มขวาเอาแล้วครับจังหวะนี้อินทนนท์ ใช้การโยกครับ ดูครับผ่อนหนักผ่อนเบานี่ต้องบอกว่าเก๋าเกมอยู่แล้วครับอินทนนท์
อ้าว
อ้าวเคาะซ้าย
อ้าวอ้าวแลกกันอีกแล้ว แลกกันอีกแล้ว
หมดยกครับโอ้โหมันจริงๆครับเดี๋ยวพักก่อนครับพัก Motor to Discover ครับบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดปุ๋ยตากระต่ายครับเกษตรกรยุคใหม่เลือกใช้ปุ๋ยตากระต่ายเจียไต่รับประกันคุณภาพเด้ๆครับพิจิบังราเมงครับบลูเครื่องดื่มผสมวิตามินกินผลไม้และดีแท็ครับ
ยกนี้นี่ เอาแล้วครับอินทนนท์มาเกมก่อน
แต่ต้นยกมักจะทำได้ดีเลยครับอินทนนท์ครับ ต้องบอกว่ากระดูกประสบการณ์นี่มีประโยชน์จริงๆเลยครับสำหรับอินทนนท์ครับ อ้าว
อ้าว
โดน
แหมอยู่ก็มี มีเซเหมือนกัน
หลักไม่แน่นครับจังหวะยืนหลักไม่ดีครับโดนซ้ายเข้าไปแล้วมีอาการแต่ว่าดูครับแหมพอ ตั้งหลักได้แล้วนี่เดินใส่เอาคืนแล้วครับแต่ว่าออสการ์ลุยแล้วครับออสการ์
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอินทนนท์โต้คืนอ้าวครับ
อ้าวโดนโดน
แม่ไม่ยอมครับอุ้ยขอซ้ายสวยครับ ขอซ้ายแล้วก็ขวามาเน้นลำตัว
อ้าวสกายต้องถอยเลยนะ โอ้โห
ดูครับอินทนนท์ไม่ยอมนี่ออสการ์ต้องถอยเลยครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับแหมเบียดมาอยู่ที่หน้าผู้บรรยายครับตรงนี้ครับเน้นแล้วครับอินทนนท์เน้นลำตัวแต่ว่ายังติดท่อนแขนอยู่
โอ้โห
เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับสายชัยครับคู่นี้ครับ ผ่านครึ่งทางไปแล้วครับ
แลกกันตลอดฮะ คุยชกกันสิบยกนะครับ
ดู สิบยก แล้วก็ออกหมัดใช้แรงกันไปเยอะมากครับคู่นี้ดูครับออสการ์มาเป็นชุดเหมือนกัน แต่ว่าน้ำหนักหมัดตอนนี้นี่ดูว่าอินทนนท์จะหนักแน่นกว่านะครับ
โอ้ได้หนังแน่นกว่าครับ
ออสการ์ออกหลากหลายออกต่อเนื่องแต่ว่าน้ำหนักหมัดดูจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครับดูครับ
โอ้ย หมัดเบาครับ
ต้องดูเลยครับอินทนนท์นี่ออกเน้นๆครับแต่ว่าเวลาอินทนนท์โดนเองก็มีอาการให้เห็นนะครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ
โอ้โหปัดสมัดหมัดสมัด ใส่เข้าไปครับ
โอ้ยดูครับยืนหายใจรถต้นคอครับดูครับปักหลักแรกแล้วครับดู
โอ้ย เอ้าเอ้า
ใครดีใครอยู่ใครเหนียวกันดูครับโอ้ยแรกแล้วครับ
เอ้าเอ้าโอ้โหใส่เข้าไปใส่เข้าไปแลกกัน
ดูครับเอา
โอ้ยเดือดเหลือเกิน
ไม่มีใครยอมใครโอ้นี่แหละครับสุดยอดครับ
เอาฮุก คนละทีโอ้ย
ทีต่อทีทีต่อทีใครดีใครอยู่โอ้โหดูครับไม่ยอมแล้วครับต่อหัวยืนใกล้ๆเลย
โอ้ย โอ้โห โอ้โห อ้าว
โอ้โหดูครับ ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างหมดแล้วครับดูครับอ้าว
โอ้โห เอาเอา เอาลำตัวลำตัว
ยังไงครับ ไม่ยอมไม่ยอม
คนละหมัดคนละที ใครทำกับใคร
โอ้โหดูครับนี่แหละครับความเดือดของ Super Fight ครับของ Galaxy Boxing Promotion ร่วมกับ ONE Championship ครับเปิดตัวได้อย่างสุดยอดมากๆครับ
โอ้ยน่าสะบัด มันจริงๆครับ
สุดยอดจริงๆครับดูครับโอ้ยดู
โอ้ยเอาเอาไม่ชอบเอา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 ซ้ำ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 
มาอินทนนท์โอ้ยโอ้ยยังไงอินทนนท์ โอ้ย แขนนี่ตกลงมาแล้วครับแต่ว่ายังยังมีโต้ยังมีโต้ต้องดูครับอีกสิบกว่าวินาที
ฮะ
สุดจริงๆครับโอ้โห
โอ้ยหัวใจจะวายครับ
ดูครับไม่ถอย
บีบหัวใจมาก
ไม่ถอยแล้วก็ไม่หยุดครับออกไม่หยุด โอ้โหดูครับโมโจครับสุดจริงๆครับนี่ครับ Super Fight ครับ Galaxy Boxing Promotion ยกระดับการจัดการแข่งขันครับมาร่วมกับช่องวันสามสิบเอ็ด แชแม้ครับคุณนิวัฒน์ เหล่าสุวรรณนี่ไฟเขียวนะครับให้คุณเอียงได้ดำเนินการครับ บริหารจัดการ
ต้อง ยกนิ้วให้เอียงเลย โอ้โหประกบคู่มวย
สุดยอด ดู
เอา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 
ยังไงยกนี้นี่ยกนี้นี่ต้องดูอินทนนท์ออสการ์มาแล้วมาแล้วครับ
ไปหรือเปล่า ไปหรือเปล่าไปหรือเปล่า เอาเอาเอาไปไหมไปไหม
โอ้โห
โอ้โห
ดูครับต่างคนต่างโดนแต่ว่า
เอา
ช่วงนี้นี่อินทนนท์จะโดนเยอะกว่า
เอาฮึดมีฮึดมีฮึด
พยายามค้ำครับออสการ์ ดูครับ โอ้โหแต่ว่าอึดจริงๆครับทั้งคู่นี่ต้องบอกว่าเหนียวแน่นจริงๆครับแข็งแกร่งเอาแล้วครับอินทนนท์แม่ขานี่เหมือนจะยืนไม่ไหวแล้วครับดูครับ
มันจริงๆครับ โอ้ย เอาเอาเอา โอ้ย ยังยังสู้ยังสู้
แต่ว่ายังมีโต๊ะโอ้ย
อ้าวโอ้โห
ไปเลยครับ
โอ้ไปเลยครับแบบนี้
กรรมการพรหเมธนับแล้วครับ หก เจ็ด แปดไม่ไหวครับโอ้โห
โอ้เรียบร้อยครับ
ไม่ไหวครับออกหมัดใช้แรงไปเยอะมากครับ
มีทีมงาน ทอดดี้ครับ
จบยกเจ็ดครับ
โอ้โห
ออสการ์มาสเตอร์ทอดดี้ครับเป็นแชมป์ครับ ดับเบิลยู บี เอ เชียเซารุ่นแบนตัมเวทแล้วครับ
โอ้โหดาวรุ่งคนใหม่นะครับ
น่าจับตาครับน่าจับตาเลยครับโอ้โห
โอ้ดูทีมงานครับ
เจนอยู่เจนไปเหมือนกันครับคุณสารชัยครับ
ฮะ
เจนอยู่เจนไปเหมือนกันว่าหัวใจวันนี้ถือว่าสอบผ่านแล้วครับ
นี่คู่นี้ต้องไปหาดูเป็นเทปกันเลยนะใครที่พลาดชมนะฮะ รับรองว่าโอ้โหสุดๆอินทนนท์ครับโอ้โหเต็มที่แล้วเนี่ย
โอ้ โอ้นี่เป็นภาพเป็นภาพที่สวยงามครับ
เอาทางนี้ครับ มากราบขอโทษเลยนะฮะรุ่นน้อง
ก็แพ้สภาพครับแพ้สภาพทางด้านของอินทนนท์ครับถือว่าสู้ได้ดีครับนี่ครับทีมงานมาสเตอร์ทอดดี้
ทีมงานมาสเตอร์ทัดดี้
แบบนี้ต้องปรบมือครับต้องปรบมือครับปรบมือให้คุณเอียงครับเดี๋ยวเรามีไฮไลท์ภาพรวมทั้งหมดให้ดูกันครับ
ดูครับโดนยังไงครับพลาดยังไงอินทนนท์ ชุดนี้ก็เริ่มโดนแล้ว นี่นะครับขวาเต็มกรามขวาเต็มกรามย้ำอีกที โอ้โห
เดี๋ยวมาดูช็อตช็อตปิดเกมครับโดนอะไรครับ
นี่แหละครับโดนลำตัว นี่โดนลำตัวหมัดนี้
ครับ คือที่ผ่านมาใช้กำลังไปเยอะด้วยครับแล้วก็โดนเยอะด้วยเหมือนกันมาดูอีกทีครับจังหวะนี้
ฮะ ตัดทีเดียวตัดทีเดียว
ใกล้ๆครับ
ที่ชายโครง
นี่ครับช็อตนี้แหละครับ
โอ้จิ้มตรงนี้ตัดตรงนี้ครับ
ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่มีคุณภาพจริงๆครับสำหรับการเปิดตัวของ Galaxy Boxing Promotion ร่วมกับช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ดูมุมกล้องช่องวันนะครับ โอ้โหเห็นชัดเจนใกล้ๆหมัดโดนยังไงคุดคู้ยังไงอันนี้ทีมงานครับ
ดูครับโอ้โห สะใจครับ
ทีมงานมาสเตอร์ทัดดี้
นี่แหละครับปากกว้างรอบคอบครับขึ้นไปร่วมยินดีครับแชแม้บนเวทีครับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ขึ้น ไปเตรียมคาดเข็มขัดแล้วครับให้กับแชมป์ครับ อนาคตสดใสเลยครับ
สุดยอดจริงๆฮะทุกท่านครับมาหรือเปล่า จบลงไปแล้วครับสะใจจริงฮะสำหรับการชิงเข็มขัดแชมป์ครับ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียเซาท์นะครับในรุ่นนะฮะแบนตัมเวทครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ชนะน็อกไปครับและแน่นอนครับเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับที่คว้าชัยชนะไปได้สำเร็จครับส่งเสียงนะครับออสการ์มาสเตอร์ทอร์เย ยา สมศักดิ์ศรีครับ โอ้โห กว่าจะชนะได้ฮะ ไม่ธรรมดาครับดุเดือดตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลย เดินใส่กันเลยนะครับ และแน่นอนนะครับผู้ที่คว้าเข็มขัดไปได้ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียเซาท์ในรุ่นแบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ออสการ์มาสเตอร์ทอร์เด